วันนี้ผมจะมากล่าวถึงโครงการบริจาคเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดหรือ oximeter ผู้ป่วยโควิดถ้ามีอาการเชื้อลงปอดการทำงานของปอดจะลดลงเรื่อยๆจะแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ลดลงแต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือว่าผู้ป่วยจะไม่รู้ตัวจนกระทั่งปริมาณออกซิเจนต่ำกว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสิ่งที่จะพบก็คือว่าเขาอาจจะฟุบไปเลยเพราะฉะนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ป่วยเนี่ยจะต้องวัดปริมาณออกซิเจนในเลือดอยู่เรื่อยๆก็ไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องของแต่ละบุคคลสามารถแชร์กันได้แต่วันหนึ่งเนี่ยควรจะวัดหลายๆครั้งเครื่อง oximeter เนี่ยจะเป็นเครื่องง่ายๆที่วัดปริมาณแสงที่ผ่านปลายนิ้ว เวลาเราปีนเขาหรือขึ้นที่สูงอะถ้าออกซิเจนไม่พอเราจะพบว่าปลายนิ้วเราเป็นสีคล้ำขึ้นก็หลักการเดียวกันนะครับแล้วเขาจะใช้แสงยิงผ่านปลายเล็บเข้าไปแล้วก็ดูซิว่าสีมันเป็นยังไงแล้วเราเอาค่านี้วัดออกมาเป็นเป็นตัวเลขก็กว่า หกสิบหก ปีแล้วที่มูลนิธิอนันทมหิดลเนี่ยได้พระราชทานทุนให้กับเด็กคนไทยไปเรียนในต่างประเทศนี่ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้ช่วยเหลือสังคมในสิ่งที่เราทำได้ ครึ่งหนึ่งของสมาชิกชมรมเราเป็นแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นเราได้พูดคุยกันว่าเอ๊ะถ้าเราจะทำอะไรให้สังคมอย่างหนึ่งที่ไปอย่างกว้างไกลเนี่ยเราควรจะทำอะไรคำตอบก็คือ oximeter เป็นเครื่องมือที่จำเป็นแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็เป็นสิ่งที่ขาดแคลนเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มบริจาคแจกจ่ายเครื่อง oximeter เนี่ยเข้าไปในโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศนะครับก็มีโรงพยาบาลตั้งแต่เหนือสุดของไทยไปถึงสามจังหวัดภาคใต้ตอนนี้เราแจกจ่ายไปได้ประมาณห้าร้อยตัวแล้วแล้วก็จะเริ่มขยายไปเป็นพันตัวในเต็มเฟสเนี่ยคงจะสัก สี่พัน ตัวนะครับก็ได้ผู้มีจิตการกุศลมาช่วยสนับสนุนก็ให้โครงการมันใหญ่ๆขึ้นเราคิดว่าเราจะลองขยับไปที่สักประมาณ สี่พัน ตัวก่อนสำหรับทั่วประเทศไทยนะครับคิดว่าเขาน่าจะน่าจะน่าจะลองเฟสแรกกันลองจบที่สิ้นเดือนพฤษภาคมดูก่อนวิกฤตโควิดในการระบาดรอบสามเดือนเมษายนปีสองห้าหกสี่เนี่ยก็เป็นวิกฤตที่เราจะต้องเผชิญไปด้วยกันนะครับก็ขอให้ทุกคนมองโลกแง่บวกแล้วก็แก้ปัญหาไปทีละเปลาะถ้าเราช่วยกันผมคิดว่าเราจะผ่านวิกฤตอันนี้ไปได้แต่ก็ต้องมีระเบียบวินัยตั้งการ์ดสูงๆแล้วก็ฉีดวัคซีนนะครับก็ขอให้ทุกคนทำอย่างดีที่สุดที่จะช่วยประเทศเราให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน